วันนี้ผมมาตีกระสูบหลังบ้านไม่ได้ทำงาน ไม่ได้พกอุปกรณ์อะไรมาเลย นี่มีแต่คันเบ็ด รอกแล้วก็เหยื่อแค่นั้น ครีมเคิมอะไรก็ไม่ได้เอามานะ นี่ผมก็ตีเช็คก่อน ไม้แรก พอตีไปเราก็ปล่อยจมนะ ปล่อยจมไปเดี๋ยวผมจะตัดตอนจมไปก่อน ไปถึงตอนกอเลย ตอนนี้ผมก็กออยู่นะ กอไปเรื่อยๆเลย หันไปเจอทางซ้ายฝูงมันขึ้น เอ้ยทางขวาฝูงมันขึ้นพอดี เดี๋ยวเรารอดูนะ นี่นี่นี่ผมหันไปละ ที่แรกมันขึ้นตรงนี้นะฝูงอะแป๊บเดียวเองไปโคตรไกลเลย
โอ้ไปไวจังวะ
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่โดนปลานะ ถ่ายไม่ทันตอนปลากัดอะนี่ เสียงมันหวานเลยนะ อย่างที่บอกครับ ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย ก็ต้องเล่นปลานานหน่อย เนี่ยช็อตนี้แจ๋วอยู่เลย ดึงแรงๆ แต่ไซส์มันไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ไซส์เล็กแต่แรงดีอยู่เลย เล่นไปเรื่อยนะครับ เล่นไปเรื่อย แรงดีมากอะไซส์แค่นี้แต่โอ้โหแรงสุดยอด ปกติผมมาเขื่อนนี้ ตอนเย็นไม่เคยได้นะ วันนี้ฟลุกจัดได้นี่ผมก็เอาขึ้นมาละแต่มันยังมีแรงอยู่อะเลยยังไม่วางเลยว่ะ วางไปเดี๋ยวถ้าปลดเหยื่อมันตำมือเอา <laughs> นี่โยนใส่ลงน้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> ใส่ลงน้ำอีกรอบหนึ่งให้มันหมดแรงเลย เราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีครีมมาปลดอ่ะ นี่ พอแน่ใจก็เอาขึ้น หาที่ก่อน หาที่ก่อน นี่ผมก็พอมันหมดแรงแล้วนะก็ปลดเหยื่อไป ทุลักทุเลน่าดู <laughs> กะมาตกเล่นๆไม่คิดว่ามีตัว ได้ตัวเฉยเลย ก็ปล่อยคืนสู่ที่เดิมนะ เพราะผมไม่ได้เอาปลา ผมตกเล่นเฉยๆ <laughs> ไซส์ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่มาก แต่แรงดีจัด นี่ ไป แล้วเจอกันใหม่วัยรุ่น กลับมาให้ตกใหม่อีกนะ